สวัสดีครับทุกผู้ชม ความพยายามปิดล้อมมิโนฮาดด้วยการขยายก้ามปูไปทิศทางโปคอฟและดอปอปิเลีย เพื่อบีบบังคับให้ฝ่ายยูเครนถอนกำลังออกไป กลายเป็นหายนะ เมื่อถูกฝ่ายยูเครนซุ่มโจมตี วางแผนกลศึกไว้หลายชั้น จนทำให้ทหารรัสเซียต้องเป็นฝ่ายถูกตัดขาด และถูกปิดล้อมที่มิโนฮาดซึ่งมันเกิดขึ้นท่ามกลางความเบื่อหน่ายสงครามของชาวรัสเซียที่เพิ่มมากขึ้น ก่อนการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในรัสเซียปีหน้าครับท่านผู้ชม ซึ่งที่เมืองมิโนฮานั้นครับ มีนาวิกโยธินที่ สามสิบห้า ของยูเครนทำหน้าที่คุ้มกันรอบข้างของเมือง เพื่อให้กำลังหลักถอนตัวออกมาจากทางตอนใต้ของเมือง มายังทางตอนเหนือของเมืองมิโนฮาดโดยสัปดาห์ที่แล้ว พวกเขาได้ทำการวางกำลังซุ่มโจมตี ในขณะที่ฝ่ายรัสเซียย่ามใจ ตีรุกตามถลำเข้าไปในกับดัก จนสูญเสียกำลังจำนวนมาก ล่าสุดรายงานเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนระบุครับว่า ฝ่ายรัสเซียพยายามเข้าตีรุกจากทางตะวันออกและทางตะวันตกของเมือง เพื่อปิดล้อมฐานยูเครนที่อยู่บนอาคารสูงในเมืองโนฮาด เนื่องจากการส่งกำลังเข้าโดยตรงทำให้พวกเขาสูญเสีย จากการตอบโต้ด้วยโดรนจากอาคารสูงเหล่านี้จำนวนมาก และเพื่อสนับสนุนปฏิบัติการภาคพื้นดิน และทำลายแนวป้องกันของยูเครน รัสเซียจึงระดมยิงใส่เมืองมิโนฮาดและโปคอฟอย่างไม่ลดละ ด้วยกระสุนปืนประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน นัดต่อวัน โดยการโจมตีทุกครั้งจะเริ่มต้นด้วยการระดมยิงเตรียมการอย่างหนักหน่วง นอกจากนี้ รัสเซียยังทิ้งระเบิดร่อนเฉลี่ยวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูก พวกเขายังใช้ระเบิดแฟบ สามพัน ขนาด สาม ตัน เพื่อทำลายสิ่งก่อสร้างทุกแห่งจนราบคาบ ส่งผลให้ไม่มีอาคารใดเหลืออยู่เลยในเมืองมิโนฮาด เมืองที่ประชากรก่อนสงครามเพียง สี่หมื่นแปดพัน คน อาคารสูงระฟ้ายังคงตั้งตระหง่าอยู่ แม้จะมีการโจมตีอย่างต่อเนื่อง แต่อาคารทั้งหมดได้รับความเสียหายแล้ว ซึ่งทำให้ประสิทธิภาพในการเป็นฐานที่มั่นในการป้องกันลดลง ความเสียหายในระดับนี้ทำให้เกิดช่องโหว่ในแนวป้องกันของยูเครน ซึ่งหน่วยรบรัสเซียได้ใช้ประโยชน์อย่างรวดเร็วในการรุกคืบ เพื่อเจาะลึกเข้าไปในใจกลางเมือง ฝ่ายยูเครนถอนตัวออกมาและถูกแทนที่ด้วยทหารรัสเซียที่เข้าไปในซากปรักหักพังดังกล่าว ซึ่งการที่ไม่มีอาคารกำบังกายทำให้ทหารรัสเซียถูกตรวจพบได้ง่ายขึ้น จากภาพหน่วยทหารของรัสเซียถูกตรวจพบและถูกปิดล้อมด้วยโดรน พวกเขายอมจำนนวางอาวุธ และถูกจับกุมตัวเพื่อสอบสวนพวกเขา และเพื่อรวบรวมข้อมูลข่าวกรอง รวมถึงนำมาใช้เป็นส่วนหนึ่งของกองทุนแลกเปลี่ยนเชลยศึกในภายหลัง โดยรวมแล้วครับ การพ่ายแพ้ของการโจมตีครั้งล่าสุดของรัสเซียที่มิโนฮาดทางตอนเหนือ ตอกย้ำถึงข้อจำกัดของกลยุทธ์การรุก แม้จะได้รับการสนับสนุนจากการโจมตีด้วยระเบิดจำนวนมหาศาล นาวิกโยธินของยูเครนยังคงแสดงให้เห็นถึงวินัยทางยุทธวิธีโดยใช้ภูมิประเทศสภาพอากาศและการประสานงานที่เหนือกว่าเพื่อเอาชนะและสกัดกั้นการรุกคืบของรัสเซีย การปะทะครั้งนี้ยิ่งเผยให้เห็นช่องว่างที่กว้างขึ้นระหว่างการอ้างสิทธิในสนามรบของรัสเซียกับศักยภาพที่แท้จริงในการสร้างความก้าวหน้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสภาพแวดล้อมที่เมืองที่มีความสลับซับซ้อนอย่างเมืองมิโนฮาดการทำสงครามทางตะวันออกของยูเครนผู้นำทางการเมืองของรัสเซียยังยืนยันอย่างมั่นใจครับว่า รัสเซียจะยังคงทำสงครามต่อไปจนกว่าจะบรรลุเป้าหมายทั้งหมดที่ตั้งไว้ตั้งแต่เริ่มต้นสงครามอย่างไรก็ตามครับผลสำรวจความคิดเห็นล่าสุดกลับสร้างความตกตะลึงให้กับพวกเขาเพราะปรากฏว่าชาวรัสเซียเบื่อหน่ายกับสิ่งที่เรียกว่าปฏิบัติการทางทหารพิเศษและต้องการให้สงครามยุติลงทันที เมื่อเร็วๆนี้ผลสำรวจภายในที่จัดทำขึ้นสำหรับรัฐบาลรัสเซียระดับภูมิภาคก่อนการเลือกตั้งปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านั่นคือปีหน้า แสดงให้เห็นว่าชาวรัสเซีย แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ รู้สึกเหนื่อยล้าจากสงครามและอีก ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ต้องการให้สงครามยุติลงโดยทันทีซึ่งเพิ่มขึ้นอย่างมากจากปีก่อนหน้า การสนับสนุนการสู้รบอย่างต่อเนื่องลดลงเหลือประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าเครมลินจะยืนหยัดต่อสาธารณชนว่าความสามัคคีในชาติยังคงแข็งแกร่งช่องว่างระหว่างการสื่อสารของรัฐกับความรู้สึกส่วนตัวไม่เคยกว้างขึ้นเลยปูตินยังคงคาดหวังว่ากองกำลังของเขาจะยึดครองพื้นที่โดเนสให้ได้ทั้งหมดและได้กำหนดเส้นตายไว้ในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า ขณะที่ผู้ช่วยด้านนโยบายต่างประเทศของเขายังคงย้ำถึงข้อเรียกร้องสูงสุดซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนายเซอร์เกย์ลาฟรอฟอ้างว่าการปลดอาวุธนาซียังคงไม่สามารถต่อรองได้ขณะที่โฆษกเครมลินดิมิทรี เปสคอฟกล่าวว่า รัสเซียต้องการให้สงครามยุติลงแต่ต้องเมื่อบรรลุวัตถุประสงค์เดิมของปูตินเท่านั้น ข้อมูลผลโหวตใหม่นี้จึงเป็นที่น่าตกใจครับไม่ใช่เพราะรัสเซียต่อต้านสงครามอย่างกระทันหันแต่เป็นเพราะระดับความเหนื่อยล้าที่เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆสะสมมาเรื่อยๆครับจนผู้มีอำนาจไม่อาจปกปิดข้อมูลนี้ต่อสาธารณะได้ สาเหตุโดยตรงที่ได้กล่าวถึงเรื่องนี้ก็คือรัสเซียต้องทนทุกข์กับการสูญเสียชีวิตนับแสนรายภาวะเงินเฟ้อที่สูงขึ้นค่าจ้างที่ลดลงและเศรษฐกิจสงครามที่ยืดเยื้อซึ่งทุ่มทรัพยากรเกือบทั้งหมดให้กับการทำสงครามภาษีใหม่ถูกจัดเก็บเกือบทุกเดือนเพื่อชดเชยช่องว่างด้านงบประมาณโดยภาษีล่าสุดทำให้รัสเซียขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่มจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้าครับการโจมตีทางอากาศของยูเครนอย่างหนักหน่วงและทำลายระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียทุกคืนมีการตอบโต้จากฝ่ายยูเครนโจมตีโรงกลั่นโรงไฟฟ้าท่าเรือและคลังกระสุน มันทำลายความเชื่อมั่นของประชาชนลงอย่างมากครับ ประชาชนจำนวนมากรู้สึกว่าเครมลินจะนำสงครามกลับเข้ามาในรัสเซียอีกครั้ง แม้จะมีคำยืนยันอย่างต่อเนื่องว่าทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุมก็ตามนับเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่การรุกรานที่ยูเครนโจมตีจุดยุทธศาสตร์ที่อยู่ไกลออกไปหลังแนวหน้า และชาวบ้านก็สังเกตเห็นและเอือมละอา จำนวนคนที่บอกว่ามาตรฐานการครองชีพของตนเสื่อมลงนั้นสูงที่สุดนับตั้งแต่ปีคศ สองพันยี่สิบสอง โดยในเดือนตุลาคมคศ สองพันยี่สิบห้า สำหรับชาวรัสเซียทุกๆหนึ่งคนที่รายงานว่าสถานะทางการเงินของตนดีขึ้น จะมีถึงสามคนที่บอกว่าสถานการณ์ของตนแย่ลง นอกจากนี้ครับยังเป็นเรื่องที่น่าตกใจที่ความรู้สึกนี้กำลังเปลี่ยนไปแม้แต่ในกองทัพเองด้วยซ้ำ เมื่อการสื่อสารระหว่างนายทหารระดับสูงของรัสเซียหลายสิบนายเผยเห็นสิ่งที่หลายคนสงสัยนั่นคือความเชื่อที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆว่าสงครามได้เข้าสู่ทางตันทางการเมืองและทางยุทธศาสตร์ซึ่งเกิดจากความดื้อรั้นส่วนตัวของปูตินเท่านั้น สิ่งนี้ไม่ได้เป็นสัญญาณของการล่มสลายที่ใกล้เข้ามาและไม่ได้หมายความว่านายพลกำลังเตรียมที่จะท้าทายอำนาจของปูติน หรือนายพลหลายคนไม่สนใจครับว่าสงครามจะสิ้นสุดลงหรือไม่ ซึ่งหากสงครามยุติลงพวกเขาก็แค่ปรับตัวครับแต่หากสงครามยังคงดำเนินต่อไปพวกเขาก็ทำหน้าที่โดยส่งกำลังพลเพิ่มไปยังแนวหน้า พร้อมกับรายงานและโอ้อวดความสำเร็จที่เกินจริงซึ่งมันบิดเบือนสถานการณ์จริงในแนวหน้าซึ่งนายทหารยอมรับว่าความขัดแย้งไม่สามารถเอาชนะได้ในรูปแบบที่ปูตินต้องการแบบเบ็ดเสร็จโดยกำลังทางทหาร นายทหารระดับสูงบางคนยอมรับอย่างเงียบๆว่าพวกเขาอยากให้สงครามยุติลงเพียงเพื่อหลีกเลี่ยงการสูญเสียชีวิตทหารจำนวนมากขึ้นแต่ไม่มีใครจะท้าทายระบบของปูตินได้ที่ให้รางวัลแก่การเชื่อฟังและลงโทษหากพวกเขาไม่ซื่อสัตย์ นักวิเคราะห์ทางทหารชื่อดังชาวรัสเซียหลายคนเริ่มผลักดันให้เกิดการยุติและสันติภาพที่เกิดขึ้น เนื่องจากพวกเขาเข้าใจว่ารัสเซียไม่สามารถบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ตั้งแต่เริ่มต้นการรุกรานได้ เนื่องจากกองทัพสูญเสียกำลังพลไปมากเกินกว่าที่จะรักษาอัตรากำลังพลปัจจุบันไว้ได้ กองทัพที่เคยเดินทัพด้วยรถถังใหม่และรถรบทหารราบที่ทันสมัยตอนนี้ก้าวไปข้างหน้าด้วยมอเตอร์ไซค์รถบรรทุกเก่าๆรถยนต์พลเรือนที่ถูกถอดประตูและหมู่ทหารราบขนาดเล็กที่ถูกใช้อย่างสิ้นเปลืองครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ด้วยครับขอบคุณครับ